สวัสดีครับคุณผู้ชม ธุรกิจออนไลน์เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่นิยมมากในปัจจุบัน เพราะไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีพนักงานจำนวนมาก แต่เมื่อธุรกิจเริ่มโตขึ้น อาจจะเกิดปัญหาเรื่องพื้นที่เก็บสต็อกสินค้า หรือตัวช่วยที่จะแพ็คสินค้าได้นะครับ
ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าเรารู้จักบริการ Fulfillment บริการคลังสินค้าครบวงจร ที่แก้ไขข้อจำกัดของผู้ทำธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ บริการที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการจัดการสินค้า ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทาง ตั้งแต่ส่วนของการจัดเก็บสินค้าในคลังสินค้า การหยิบสินค้าตามออเดอร์ของ จนไปถึงการแพ็คและจัดส่งสินค้าไปถึงปลายทาง โดยผู้ขายสินค้าออนไลน์ เพียงแค่ทำงานผ่านระบบจัดการหลังบ้านค่ะ
แล้วเราจะหาผู้ให้บริการ Fulfillment ที่เป็นมืออาชีพเชื่อถือได้จากที่ไหนครับ
ที่ไปรษณีย์ไทยค่ะคุณป๊อป บริการ THP Fulfillment เป็นคลังสินค้าคู่ใจธุรกิจออนไลน์ ตอบโจทย์ทุกร้านค้า เหมือนได้ผู้ช่วยที่รู้ใจ คอยอำนวยความสะดวกพ่อค้าแม่ค้าอีคอมเมิร์ซ ตั้งแต่ให้เช่าคลังเก็บสินค้า ชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ มีอุปกรณ์แพ็คสินค้าครบครัน ส่งทันใจ EMS ส่งด่วนทั่วไทย พร้อมบริการเก็บเงินปลายทาง ตรวจสอบสถานะได้แบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าออเดอร์จะล้นแค่ไหน พร้อมดูแลโดยทีมงานมืออาชีพจากไปรษณีย์ไทย มั่นใจได้ว่าสินค้าของคุณจะถูกส่งมอบถึงมือผู้รับตรงเวลา ปลอดภัย และเชื่อถือได้ ปัจจุบันมีคลังสินค้าที่ให้บริการครบวงจร ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศค่ะคุณป๊อป
ครับ ถ้าได้คลังสินค้าคู่ใจสักที่ ก็ถือว่าได้ผู้ช่วยดีๆ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ยอดขายปังๆ ทุกท่านเลยนะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยครับ